เมื่อแก๊งป่วนมาเจอกับกวนซ่าจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ พวกเขามาเล่นกลให้ดูนี่เอง เอ๊ะ แต่อันนี้ทำท่าจะไม่ได้ผล แล้วอันนี้ล่ะ แก๊งป่วนงัดไม้เด็ดออกมาโชว์ให้ดู ถึงกับตะลึง เอา นี่มันโกงกันนี่นา ทำไมพวกเขาต้องทำกันถึงขนาดนี้
ก็เตรียมตัวไปเล่นคอนเสิร์ตไง
ขี้โกง
อ๋อ เพราะพวกเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตนี่เอง ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดร่วมกับ True Fantasia ขอเชิญพบกับโลกของคนโสดที่ทั้งแสบทั้งซ่ากวนบาทาจนคุณคาดไม่ถึง พบกับความแสบฮาของแก๊งป่วน และความกวนโอยของกวนซ่า เมื่อทั้งคู่มาปะทะกันความมันจึงบังเกิด ตี ปั๊ม ออฟ แจ็ค มิวสิก แม็ก อิช ที และต้น มิ้น โบ กูด ปุ๋ยฝ้าย นิวตี้ กรีน ลูกโป่ง นุกนิก และกุญแจซอน
ผู้หญิงอย่างพวกเธอ ต้องเจอผู้ชายอย่างพวกเรา ใช่ไหม
คู่กัดหรือคู่รัก พิสูจน์กันวันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ธันเดอร์โดม เมืองทองธานี The Young Bachelors and Single Ladies Concert บัตรราคา สองพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน และ แปดร้อย บาท ซื้อบัตรได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วีบุ๊คกิ้ง ดอท คอม
มาช่วยเชียร์พวกเราหน่อยนะคะ พวกเราถูกผู้ชายรังแกตลอดเลยอะค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มารีฟรานซ์บอดี้ไลน์ แมกโนเลีย ไฮสปีดอินเทอร์เน็ตจาก True Online